คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อรุณี ไฮม์ค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุสราญรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือว่าท่านสามารถรับชมย้อนหลังค่ะได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะวันนี้เราก็ยังคงนั่งอยู่กับพี่ปิ๋วอรุณีเหมือนเดิมนะคะค่ะก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เพิ่งได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานในส่วนของการวางแผนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของ TICA เราในช่วงปี 2564 ที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็ปี 2565 เรากำลังจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเนี่ยเราได้ไปพูดไปแล้วเมื่อตอนที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถติดตามย้อนหลังได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะอย่างที่เราได้เคยแจ้งให้ทราบแล้วว่าผอ.อรุณีนอกจากจะดูในเรื่องของการวางแผนแล้วเราก็ยังมีงานอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานที่เราทำงานร่วมกับเขาเรียกว่าเป็นประเทศที่เคยให้ความร่วมมือกับประเทศไทยเราในสมัยอดีตใช่ไหมคะก็คือเป็นการทำงานในเรื่องของหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะยุคค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่เราดำเนินการในปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะมีอะไรบ้างคะที่พี่ผิวอยากจะสรุปให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ในปี 2563 เนี่ย มันก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 ในการไปมาหาสู่กันก็ทำไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
พอในช่วงของกลางปี 2564 ของปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็สถานการณ์ก็เบาบางลงเล็กน้อยนะคะ ในช่วงนั้นเองเราก็
ค่ะ
มีจังหวะนะคะที่จะได้มีการหารือกันในส่วนของ คู่ร่วมมือนะคะคู่ร่วมมือเราซึ่งก็ทุกคนก็ต่าง
อืม
active มากนะคะน้องยุเราก็จะขอแบ่งนิดนึงก่อนว่าคู่ร่วมมือเราตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ประเทศที่เคยเป็นผู้ให้กับเราก่อนนะฮะแต่ตอนนี้มันกลับมาเป็นประเทศคู่ร่วมมือที่มีความเท่าเทียมกัน
ค่ะ อืม
ด้วยนะคะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
South South Cooperation นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องนะคะในเรื่องของคู่ร่วมมือที่เคยเป็นประเทศผู้ให้กับเราก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการอันดับแรกเลยนะคะหลังจากที่ไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้อยู่ประมาณปีกว่าเนี่ยนะคะ
อืม
ก็มีการ มาหารือกับท่านอธิบดีเยอะมากนะคะแต่ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะน้องยุอันดับแรกก็ต้องน่าจะเริ่มจากของสหรัฐก่อนนะคะ
อืม
ก็ได้มีการมาหารือกับท่านอธิบดีนะคะแล้วก็ ไปถึงการที่ ร่วมลงนามนะคะในเอกสารที่เราเรียกว่า
เอกสาร
strategic partnership นะคะซึ่งแสดงเจตนารมณ์ของทั้งสองฝ่ายที่จะ
อืม
มีความร่วมมือนะคะในเรื่องของ ความร่วมมือไตรภาคีนะคะก็คือการไป
ค่ะ
ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือกับประเทศอื่นๆในเอเชียนะคะอันนี้ก็อย่างที่เคยแจ้งไปใน วิดีโอหลายๆ ครั้งที่บอกมาว่ามันเป็นการแสดงบทบาทของไทยนะคะแล้วก็ในการที่
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของเขาเรียกว่าอะไร
อืม
การดำเนินงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะว่าทำให้สหรัฐเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เอาเงินนะคะจำนวน1
เทศ ค่ะ
ล้านเหรียญนะคะในเบื้องต้นก่อนเนี่ยมาร่วมลงทุนกับเรานะคะโดยที่
อืม
หลังจากที่ไม่ได้มีความร่วมมืออย่างนี้มาเป็นค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วนะคะอันนี้เองก็มีการมาพูดคุยกันนะคะขณะนี้เราก็ร่วมกันทำแผนอยู่ก็คิดว่าในปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีนี้ค่ะปี 2565 เนี่ยค่ะก็น่าจะได้เริ่มมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้พวกเราได้เห็นกัน
ค่ะ อืม ปี2565 ค่ะ ค่ะก็คือจะเริ่มจาก1ล้านเหรียญสหรัฐที่เขาเรียกว่าเป็นประเดิมในเงินที่จะมาดำเนินงานร่วมกันก่อน
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ติดตามนะคะว่าจะมีโครงการอะไรที่ทำให้เราได้
ใช่
ติดตามความเคลื่อนไหวกันบ้างนะคะค่ะนอกจากสหรัฐแล้วค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ประเทศที่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันอีกประเทศหนึ่งนะคะก็คือประเทศเยอรมันนะคะน้องยุก็ตอนนี้เนี่ยเยอรมันเองถ้าในมุมมองของภาพรวมเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นว่าเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศ
อืม
ผู้รับแล้วนะคะความร่วมมือตรงนั้นก็อาจจะหย่อนไปแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขามองเห็นศักยภาพของประเทศไทยที่จะเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าศูนย์กลางของอนุภูมิภาคกันเลยในเรื่องของการ ต่อยอดความร่วมมือด้าน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งก็เป็น issue หรือประเด็นที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นวาระโลกนะคะที่เราก็ให้การตอบรับแล้วก็สนองตอบต่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะของไทยไป
อืม
ได้ commit ไว้ที่ COP26 นะคะที่กลาสโกว์นะคะซึ่งเราเองก็มาสานต่อแล้วก็เราก็ได้ไป
ค่ะ
จับมือกับทาง เยอรมนีนะคะซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพ่อของ climate change เลยนะคะ
อืม
มีศักยภาพมี capacity ที่จะช่วยร่วมมือในอนุภูมิภาคนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เราก็เน้นในเรื่องของการดำเนินงานอันนี้ซึ่ง อีกอะค่ะก็ทาง สถานทูตนะคะท่านทูตก็ได้มา เชิญท่านอธิบดีไปหารือแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันแล้วก็หารือร่วมกันนะคะจากนั้นเราก็ได้คุยกับทางผู้อำนวยการขององค์กร
อืม
GIZ นะคะ
ค่ะ
องค์กรระหว่างประเทศของเยอรมันนะคะซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดแล้วก็คิดว่าปีนี้ก็คงประมาณเดียวกันนะคะน้องยุค่ะงานชุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อีกประเทศไหมคะน้องยุค่ะอันนี้ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเราก็อยากจะมันจะเป็น
ค่ะ
ประเทศยักษ์ๆทั้งนั้นเลยอีกอันนึงคือญี่ปุ่นค่ะน้องยุก็ไม่ย่อหย่อนนะคะเรา
ที่ญี่ปุ่นใช่
แม้ว่าเราจะมีงาน ประชุมหรือว่าให้ดำเนินงานความร่วมมือประจำปีทุกปีนะคะปีละประมาณ
อืม ค่ะ
5-10 โครงการนะคะอันนี้เฉพาะแค่โครงการแล้วมันจะมีรูปแบบอื่นๆอีกมากมายนะคะแต่ในปีนี้เองเนี่ยนะคะซึ่งมันต่อยอดมาจากปลายปีที่มีการหารือกันจนมาสู่ปลายปีนี้จนมาถึงปีนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมี
อืม ค่ะ
เรียกว่ากิจกรรมใหญ่อันหนึ่งซึ่ง ทางญี่ปุ่นเองเห็นอีกเช่นกันค่ะศักยภาพของไทยในการที่เขาให้เราแล้วเราสามารถไปให้ต่อได้นะคะเป็น
ไปต่อ
springboard ที่จะในเรื่องของพัฒนาอนุภูมิภาคก็
ค่ะ
มีความเห็นว่าจะช่วยในเรื่องของด้านสาธารณสุขไทยนะคะในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
โดยเฉพาะในบริเวณแนวชายแดนนะคะ
อืม
ซึ่งเพื่อที่เราจะได้ช่วยรักษาหรืออะไรกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ใช่ค่ะซึ่ง
ป้องกันในเรื่องโควิดด้วยค่ะ
กิจกรรมนี้เองอะค่ะ ถ้าเรากำลังรอครม.ของญี่ปุ่นอยู่นะคะถ้าอนุมัติออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยักษ์ใหญ่ที่ก็ต้องมีการดำเนินงานต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรอฟังคำตอบเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะได้มีการจัดซื้ออุปกรณ์อะไรจากญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยด้วยค่ะ
ใช่ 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 อีกสักประเทศใหญ่สักประเทศนึงน้องยุค่ะต่อไปค่ะประเทศออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ โอ้โห
ออสเตรเลียที่ห่างหายจากเราไปนานนะคะบัดนี้เองเนี่ยก็เข้ามาทาบทามแล้วก็อยากจะมีความร่วมมือกับกรมความร่วมมือของประเทศแล้วก็กับประเทศไทยนะคะแต่ในเรื่องของการดูในเรื่องของ
อืม
infrastructure โครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งขณะนี้เราอยู่ระหว่างการหารือร่วมกันทำความเข้าใจร่วมกันถึงกรอบการดำเนินงานนะคะซึ่งถ้าตกลงร่วมกันได้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะช่วยดูในเรื่องของ
ค่ะ
Infrastructure นะคะโครงสร้างพื้นฐานในอนุภูมิภาคว่ามันควรจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นลักษณะเหมือนกับถนนหรือว่าไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักยุมันก็จะรวมไปถึงในเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ digitalization อะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อให้มันเข้ากับเหตุการณ์ของ
ค่ะ
ยุค New Normal อะค่ะน้องยุ
ค่ะ โหก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจต้นๆเลยนะคะในแต่ละประเทศที่เข้ามาทำงานร่วมกับเราค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ทราบว่ามีของจีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จีนเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ท่านต้องหยิบคำของท่านรองนายกรัฐมนตรีมาพูดนะคะเป็นเพื่อนที่ดำเนินงานกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะก็คือภายใต้กรอบความร่วมมือวิทยาศาสตร์และวิชาการไทยจีนนะคะที่เราเรียกว่าคกรไทยจีนแล้วก็
ค่ะ อืม
ก็ได้ยินมาว่าจะเป็นเหลือแค่คกรหรือคณะกรรมการชุดนี้ชุดเดียวนะคะที่จีนพิจารณาให้ยังดำรงไว้อยู่กับประเทศไทยนะคะนอกนั้นก็จะเป็นกรอบอื่นๆไปนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็สำคัญนะคะมันจะเป็นรอบที่ทางฝ่ายจีนจริงๆแล้วจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนะคะทางด้านของความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของงานความร่วมมือไทยจีนก็คือการแลกเปลี่ยนทางด้านการงานวิจัยแล้วก็การศึกษาดูงานเรื่องของงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งมันก็อีกอะค่ะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะที่จะต้องศึกษาในเรื่องของไอ้พวก
อืม ค่ะ
innovation ใช่ไหมคะนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ต้องมาพัฒนา
อืม ร่วมกัน
ค่ะสถานการณ์หรือว่าสังคมใหม่ๆของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมถ้ามองไปแล้วนี่มันสะท้อนให้ถึงว่าประเทศไทยเราเนื้อหอมจริงๆเนาะ
ตอนนี้มากค่ะ
ค่ะ ประเทศต่างๆก็เริ่มที่จะเข้ามาเหมือนจีบเราเพื่อให้เราทำใน่ประเทศด้วยแล้วก็ไปช่วยกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆเราด้วยนะคะ
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้อย่างประเทศจีนเนี่ยก็ยังจะมีเขาเรียกมีความร่วมมือที่เรามีมาอย่างแน่นแฟ้นยาวนานมากคกรไทยจีนนี่ตั้งแต่สมัยยุทธรรมเลยนะ
ใช่ใช่ คกร อ๋อเห็นไหมคะ <laughs> ตั้งแต่อายุยังเด็กค่ะ
โห ตั้งแต่รับราชการใหม่ๆค่ะตอนนี้ไม่กล้าบอกเลยว่าบอกกี่ปีแล้วนะคะโอ้ก็ยังมีความแน่นแฟ้นแล้วก็ยาวนานกันอยู่เลยนะคะค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นอกจากในกรอบความร่วมมือในลักษณะพวกนี้แล้วเนี่ยค่ะทราบว่ายังมีท่านทูต
อ่า
ได้เข้ามา courtesy มาเยี่ยมคารวะท่านอธิบดีค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้พี่ก็อย่างที่พี่บอกว่าอันนี้เราก็กำลังจะโยกจากการที่เราดูและคุยกับพวกประเทศมหาอำนาจหรือว่าประเทศผู้ให้เดิมๆเนี่ยนะคะแล้วเนี่ยเราก็ยังเนื้อหอมไปอีกว่ามันก็จะมีแมวมองมองเราถึง
ค่ะ
potential ว่า เอ้ยน่าจะเป็นคู่ร่วมมือกับเราได้ในลักษณะการแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะหันไปทางประเทศแถบละตินอเมริกา
โอ้โห
ใครจะรู้นะคะวันหนึ่งเนี่ยประเทศแถบละตินเนี่ยจะให้ความสำคัญกับประเทศไทยนะคะบางทีหาแผนที่ก็ยังไม่เจอนะคะว่าละตินอยู่แถวไหนนะคะก็ปรากฏว่าก็มา
ใช่
เยอะมากเลยค่ะแล้วก็มาเริ่มทำความรู้จักกับเราแล้วก็อยากที่จะแลกเปลี่ยนความร่วมมือแล้วก็ประสบการณ์ความองค์ความรู้ด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะเพราะว่าเราคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องไป
อืม ค่ะ
explore ไปสำรวจเพื่อนบ้านที่ไกลออกไปหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรที่น่าจะแลกเปลี่ยนกันได้นะคะยกตัวอย่างที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือประเทศเปรูเนาะใครจะไปรู้ว่าเขาก็สนใจในเรื่องของสาธารณสุขบ้านเรานะคะแล้วก็เราเองก็สนใจในเรื่องสาธารณสุขบ้านเขาเพราะแลกเปลี่ยน
อืม ค่ะ ค่ะ
แนวปฏิบัติที่ดีระหว่างกันนะคะมันก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศค่ะน้องยุ
อืม ค่ะ
คราวนี้จะไล่ไปเรื่อยๆไหมคะว่ามีใครมาบ้างอะคะ
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของที่เป็นเซาท์ใช่ไหมคะที่ประเทศที่มีการพัฒนาเท่าเทียมกับเราใช่ไหมคะคือ
ใช่ เท่าเทียมกัน
อย่างเช่นเปรู
ใช่
ค่ะนอกจากเปรูแล้วมีอะไรอีกอะคะ
ใช่ จากเปรูนะคะไล่ไปเรื่อยๆนะคะก็เป็น อียิปต์ค่ะ
อียิปต์
อียิปต์เนี่ยก็ท่านทูตก็มาพบท่านอธิบดีนะคะก็เสนอสาขาความร่วมมือที่เราเห็นว่า
อืม
ทางอียิปต์เนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญและเราก็น่าจะที่ได้ไปเรียนรู้นะคะก็ในเรื่องของ BCG นั่นเองน้องยุค่ะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเรื่องการเกษตรการทำปุ๋ยชีวภาพอะไรเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญมากนะคะแล้วก็เขาส่งออกด้วยเป็นอันดับความเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเลยเราก็
โอ้ ค่ะ อืมอันนี้น่าสนใจ
อยากจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเขาอะนะคะนอกจากนั้นแน่นอนค่ะมันก็ไม่พ้นในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั่วๆไปนะคะการแลกเปลี่ยนการฝึกอบรมแล้วก็ทุนศึกษาใช่
ค่ะ อม ค่ะ
จากนั้นก็โมร็อกโกค่ะท่านทูตก็มาเยี่ยมเยือนนะคะทาง
อืม
TICA อีกก็มีความร่วมมือก็เห็นว่าน่าจะมีความร่วมมือกันในหลายๆด้านได้นอกจากในเรื่องของ
อืม โครงการ
วัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนในเรื่องของ การท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านมองว่าเราน่าจะได้แลกเปลี่ยนกับทางโมร็อกโกได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการที่จะหารือกับหน่วยงานคู่ร่วมมือเราของโมร็อกโกที่เป็น
อืม
TICA โมร็อกโกเนี่ยค่ะก็มีการได้เจอกันบ้างแล้วทางออนไลน์นะคะใช่
ค่ะ ค่ะ ชิลี
ชิลีนะคะชิลีเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะก็ท่านทูตก็จะมา
อืม
พบท่านอธิบดีนะคะก็จะสานต่อในสิ่งที่เราเคยมีความร่วมมือร่วมกันคือเราเคยมีแผนความร่วมมือ3ปีฉบับที่ผ่านมานะคะก็
ค่ะ ร่วมกัน ค่ะ
ตอนเนื่องจากมันติด โควิดใช่ไหมคะมันก็ยังดำเนินการไม่ได้ก็จะเหลืออีกสักประมาณ 1-2 กิจกรรมอะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คงมานั่งรีวิวแผนฉบับต่อไปค่ะน้องยุก็คิดว่าน่าก็ปีหน้าก็คงน่าจะได้มีการปีนี้อะค่ะน่าจะได้มีการหารือกันต่อถึงในแผน2ต่อไปได้
อืม ค่ะ ชิลีนี่ส่วนใหญ่เราทำมีความร่วมมืออะไรกับเขาคะเรื่องกาแฟเหรอหรือยังไง
ชิลีเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเกษตรนะคะในเรื่องของเกษตรสาขาเกษตรที่ตอนนี้เรา เขาเรียกว่าคีนัว
อ๋อข้าวคีนัว
ใช่ก็เขาอะมีความเชี่ยวชาญนะคะเราก็จริงๆการแลกเปลี่ยนคือเราก็ได้ไปได้รับความรู้จากเขามาด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว นะคะซึ่งเราก็ให้ความรู้
เขา
ก็แลกเปลี่ยนกันนะคะค่ะ
ค่ะ อีกประเทศอาร์เจนตินา
อาร์เจนติ
ค่ะ
นาเนี่ย จริงๆก็เป็นเหมือนกับต่อเนื่องนะคะมันเคยมีแผนความร่วมมือกันอยู่อันนี้ก็อย่างที่ว่าก็ยัง
อืม
pending ไว้อยู่นะคะซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของเกษตรแล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจนะคะในเรื่องของการเขาเรียกอะไรคะ forensic นิติเวชศาสตร์
อ่า นิติ อันนี้ทำให้นึกถึงคุณหมอพรทิพย์ทุกทีเลย <laughs> เพราะคุณหมอพรทิพย์เคยเข้าร่วมการบรรยายเลยให้กับทางอาร์เจนตินาด้วยถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ใช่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  ซึ่งอันเนี้ย อ๋อใช ใช่ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเราแลกเปลี่ยนในระดับทวิภาคีไปแล้วมันก็จะเหลือกิจกรรมที่จะต้องทำไตรภาคีร่วมกันนะคะก็คือเอาความรู้ของเขาและความรู้ของเราก็ไปให้กับประเทศอื่นๆในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะพี่ปิ๋วคะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นประเทศที่เราเรียกว่ามีระดับการพัฒนาที่ใกล้เคียงกับเราอะนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วอย่างประเทศหรือว่าในระดับแบบองค์กรระหว่างประเทศนะคะอย่างเช่นตระกูล UN ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
เรายังมีความร่วมมืออะไรกันอีกไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะน้องยุค่ะก็เนื่องจากทาง UN นะคะเป็นช่วงที่จะต้องเปลี่ยนแผนใหม่พอดีนะคะเป็น UNCT ค่ะ
อืม
UN Country Program ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นแผนถัดมาซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมมากเลยในการให้ความเห็นในการร่างแผนตัวนี้เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกิจกรรมเรานะคะแน่นอน
ค่ะ
เราได้หารือกับทาง UNFPA นะคะ
อืม
UNICEF นะคะในเรื่องของแผนที่จะต้องดำเนินงาน ในช่วงถัดไปนี้นะคะในปี 2565 ถึง 6 ต่อไปอีก 5 ปีเนี่ยนะคะค่ะก็น่าจะต้องเป็นลักษณะไตรภาคีกับพวกองค์กรระหว่างประเทศต่างๆพวกนี้นะคะซึ่งมันก็จะรวมถึงน้องยูค่ะ
ค่ะ ต่างประเทศ ค่ะ
รวมไปถึง เขาเรียกว่าไงสำนักงานเลขาธิการโคลัมโบ
อืมโคโลแพนอ่ะ
นะคะ ใช่แล้วก็ในเรื่องของ APCD นะคะแม้ว่าหน่วยงานจะอยู่ที่ประเทศไทยแต่ว่าก็เป็นองค์กรต่างประเทศที่เราก็คงจะต้องเริ่มแล้วก็อาจจะพิจารณาบทบาทของ
ไทย
APCD มากขึ้นเพื่อก็ให้ตอกย้ำนะคะไอเขาเรียกว่าอะไร เป้าหมายของSDGs นะคะว่าเราก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะก็กลุ่มเป้าหมายที่จะต้องเป็นพวก
SDG การพัฒนาที่ยั่งยืน อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะ disability ผู้ด้อยโอกาส
ผู้ด้อยโอกาสอืม
นะคะค่ะใช่
ค่ะงั้นพอฟังดูแล้วก็ทำให้พูดถึง UN แล้วก็ทำให้นึกถึงการยืมตัวข้าราชการไปค่ะ
อืม
ในปี65หรือ2565เนี่ยค่ะเรายังมีข้าราชการยืมตัวไปแลกเปลี่ยนกับเขาอีกไหมคะเพราะปีที่ผ่านมากันคือคุณหลุยมงคลเนาะทราบ่ว่าหมดวาระไปเมื่อวันที่31 ธันวาแล้ว
ค่ะ ใช ใช่ใช่ค่ะ
และในปี 2565ล่ะคะเรายังส่งข้าราชการของเราไปทำงานที่นั่นอยู่หรือเปล่า
ใช่ ได้ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะน้องยุก็จริงๆเราก็ยังเห็นความสำคัญนะคะถึงการที่เรามีเจ้าหน้าที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนอกจากนะเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่เองในการเรียนรู้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่ถ้าเราจะผลักดันประเด็นอะไรหรือว่าไป ส่งเสริม
อืม
สถานะไทย status ไทยในเวทีของ UN Regional อันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ส่งน้องเมธค่ะนะคะเมธสุวรรณตราซึ่งนั่งอยู่ที่กองเราเนี่ยแหละค่ะก็สมัครไปนะคะก็จะเป็นระยะเวลา1ปีนะคะตั้งแต่วันที่1ที่ไปเลยเนี่ยนะคะวันที่3มันเป็นวันทำการวันที่3 มกราคมจนถึง31ธันวาคม2565 นี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไปอยู่ 1 ปีเหมือนกับคุณหลุยเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งก็ต่อยอดอีกนิดนะคะน้องยุซึ่งน้องเมธเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายให้ช่วยเราดูแลในเรื่องของ Expo นะคะ
โอ้
งานใหญ่อีกงานหนึ่งในปี 2565 นะคะ
2565 ค่ะ อยากให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าการจัด GSSD Expo มันคืออะไรอะคะแล้วก็จะจัดช่วงไหนอะยังไง
อื ม ค่ะ คือ GSSD Expo เนาะก็ได้ย่อมาจากนะคะ Global South South Development นะคะ Exhibition หรือ Expo นั่นเองนะคะว่า
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะจัดตามรอบของ UN ที่เขามีการประชุมนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็จัดตามประเทศใหญ่ๆต่างๆนะคะครั้งล่าสุดก็คือที่ตุรกี
อืม ค่ะ
ก็ไม่เคยเลยที่จะเวียนมาแถบ
เอเชีย
เอเชียนะคะก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทาง
ค่ะ
UNESCAP นะคะแล้วก็ UNOS เห็นศักยภาพของไทยจึงได้ทาบทามให้ร่วมนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วก็จริงๆมันควรจะจัดตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
2020 ใช่ไหมคะน้องยุแล้วก็
ก็ส่ง
เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็
เพราะเจ้าโควิดนี่เอง่
ใช ก็คิดว่าคงน่าจะได้ฤกษ์งามยามดีปี 2565 นี่แหละค่ะก็จัดนะคะแต่ว่าคืออย่างที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ดูซีรีส์ไปเนี่ยท่านทิบดีแล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ ให้คลิปวิดีโอนะคะเชิญชวนกิจกรรมต่างๆแล้วซึ่งกิจกรรมแรกที่จะใกล้ถึงแล้วเนี่ยค่ะน้องโยวันช่วงปลายเดือนมีนาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมี launch นะคะเป็นเขาเรียกว่า virtual expo นะคะก็คือ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะน้ำจิ้มให้ดูก่อนนะคะว่าภายใน
อืม Exhibition ของเราจะมีอะไรบ้าง
การแสดงอันนี้ของเรานิทรรศการของเราเนี่ยค่ะมันจะมีประกอบอะไรได้บ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยมันจะมีเกมต่างๆมากมายนะคะพี่เห็นของรางวัลแล้วน่าสนใจมากนะคะขอเชิญชวน
อืม อยากได้เหมือนกัน
ให้สมัครเลยนะคะพอถ้าเว็บไซต์ออกปุ๊บรีบไปสมัครเลยนะคะใครมาก่อนยังได้รางวัลด้วยนะคะไม่ว่าจะชนะหรือเปล่าก่อน
ค่ะ
คืออันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะเพื่อที่จะ เชิญชวนไปเรื่อยๆตลอดปีนี้จนถึงกันยา
กันยาค่ะ
2565 คือช่วง 12-14 กันยาซึ่งเราจะจัดในลักษณะ ทางกายภาพเลยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ว่าเราวางแผนไว้ก่อนแล้วว่าเราจะมี
ค่ะ
การจัดกิจกรรมนี้ที่ สำนักงาน UN Thailand ประเทศไทย
ตรงที่ถนนราชดำเนินถูกไหมคะโอ้
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมต้องไม่พลาดเลยนะคะเดี๋ยวไง TICA พัฒนาทั่วโลกเราคงจะมีซีรีส์ต่อไปให้นะคะว่าเป็นการแนะนำว่างานนี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะอดใจรอนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะมี1ตอนเต็มๆเลยเนาะเราอาจจะต้องขอรบกวนพี่ปิ๋วมาเล่าให้เราฟังอีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ อ่า อ่าได้ดีดีค่ะ
แต่ละกิจกรรมมีอะไรแล้วของรางวัลเนี่ยขออุบอิบ่ไว้ก่อน
ใช <laughs> ค่
<laughs> เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบทีหลังนะคะแต่ว่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นในงานในส่วนที่ทำกับ UN นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ทราบว่าได้มีการลงนามกับหน่วยงานไทยด้วย
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อย่างที่เพอพูดเสมอมาว่า TICA ไม่ใช่ให้อย่างเดียวนะคะ
อืม
เราเองเราก็ยังการให้ของเราหรือว่างานที่เราต้องไปแท็บความรู้หรือองค์ความรู้จากประเทศต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีนะคะในนั้นเองเนี่ยเราก็เลยได้ร่วมลงนามกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและก็สถาบันการแพทย์ของไทยนะคะ
ค่ะ อืม
ทางมหิดลเองเนี่ยค่ะก็อย่างบอกนะคะก็ดูรามากับศิริราชนะคะหลักๆก็คือเห็นแล้วว่าเขายังต้องการความร่วมมือหรือต้องการองค์ความรู้จากประเทศต่างๆทางด้านตะวันตกเช่นเนเธอร์แลนด์สวีเดนสหรัฐอิตาลีอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ พี่ดูชื่อแล้วพี่ก็ยังโอ้โหยากจริงๆค่ะน้องยุค่ะในเรื่องของเช่นต้อกระจกแก้วตานะคะการเปลี่ยนถ่ายม้ามการเปลี่ยนถ่าย
โอ้โห โอ้
อ๋อใช่แล้วก็
มันเป็นอะไรที่เทคโนโลยีชั้นสูงเลยนะ
อะไรที่ใช่เป็นการเขาเรียกว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงนะซึ่งเรายืนยันว่าทางเราเองเนี่ยแม้ว่าเราเป็นที่ยอมรับแล้วแต่ว่าเราก็ต้องพยายามขยับตัวเราเองขึ้นไปนะคะ
อืม ค่ะ
ทางด้านพวกนี้ก็ยังต้องการความรู้ตรงนั้นอยู่เราก็ได้ลงนามกับมหาลัยมหิดลนะคะซึ่งก็จะช่วยแล้วก็สนับสนุนทางขาในส่วนที่เราไปเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับบุคลากรทางการแพทย์ของไทยนะคะ
อืม
อีกขาหนึ่งเราก็จะสร้างภาพลักษณ์นะคะให้กับทางมหิดลแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆให้เป็นที่ยอมรับในเวทีสากลมากขึ้นนะคะเราก็จะจัดให้ทางมหาลัยเนี่ยทำความร่วมมือไตรภาคีในการที่เมื่อตัวเองได้ความรู้มาแล้วเนี่ยเราก็ไปเผยแพร่ต่อให้กับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆที่สนใจ
ค่ะ อืม เผยแพร่ คือเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่
ใช่
ไปเผยแพร่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่สนใจมากขึ้น
ค่ะค่ะมันก็จะครบวงจรเลยนะคะเราให้แล้วเราก็รับ
ค่ะ
เอ้ยเรารับก็เราก็ให้ด้วยใช่
ก็ให้ต่อ ก็เป็นการเผยแพร่เนาะ best practice ของไทยเราด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นงานในปี 2564 เนาะ
65
64 แล้วก็ 65 ที่เรากำลังจะก้าวต่อไปด้วยนะคะทีนี้ทราบว่าในอนาคตใกล้ๆนี้เราอาจจะมีการลงนาม
ใช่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 ค่ะ
TICA กับ TICA
ใช่อนาคตอันใกล้
คืออะไรคะ TICA เนี่ยค่ะ
นะคะบางคน
ชื่อคล้ายเรามากเลยอ่ะ
ก็เรียก TICA เป็น TICA นะคะกลายลงนามระหว่าง TICA กับ TICA นะคะ
นั่นน่ะสิ
คือจริงๆแล้วอย่างนี้ค่ะอันดับแรกก่อนเลยในไตรมาสที่จะถึงเนี่ยนะคะว่ามันจะมีการประชุมสำคัญอันดับแรกก็คือเรากับอิสราเอลนะคะเขาเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
Dialogue Partner นะคะเป็น
โอ้
Development Dialogue
ค่ะ
ซึ่งมันมีประจำมาทุก2ปีนะคะมันถึงคราวที่ทางฝั่งอิสราเอลต้องเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็เลื่อนมาเนื่องจากโควิดเพราะว่าเขายืนยันว่าเขาอยากจะจัดที่ให้เราเนี่ยสามารถไปเยือนประเทศเขาได้นะคะจะได้ไปเห็นว่าเขามีศักยภาพอะไรที่ได้จะน่ามาร่วมมือกับเราได้นะคะก็เป็นช่วงของไตรมาสแรกในปีนี้นะคะถ้าเหตุการณ์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีการ
เดินทางไปได้ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร มอนิเตอร์เหตุการณ์ตลอดเวลาว่าไปเดินทางได้หรือไม่ได้นะ
ค่ะค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็ที่จะมีในไตรมาสแรกก็คือการลงนามระหว่างกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ TICA กับงานกรมความร่วมมือระหว่างประเทศของตุรกีก็คือ
อืม
TICA นะคะ
ที่กา
คือตอนนี้เราได้มีการหารือกันมาระยะหนึ่งแล้วเราแลกเปลี่ยนดูเรื่องของเอกสารเรียบร้อยแล้วซึ่งคิดว่า จริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วนะคะเหลือกับเรื่องของ เอกสารแล้วก็สถานการณ์ที่อำนวยก็น่าจะได้มีการเดินทางไปร่วมลงนามกันระหว่างกันได้
อืม ค่ะอันนี้เราต้องเอาMOU
ค่ะ
เรานี้เข้าครม.ไหมพี่
คืออันนี้เนี่ยนะคะมัน
ของที่ก้าค่ะ
เนื่องจากคืออย่างนี้ค่ะก็ถือโอกาส ให้ความรู้เล็กๆนะคะก็คือ การทำ MOU จะเข้าครม.หรือไม่เข้าครม.เนี่ยบังเอิญเราก็มีมติครม.ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเอกสารใดๆเนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องโครงการนะคะหรือว่าเป็นเอกสารที่ต้องลงนามที่มีแผนแม่บทครอบคลุมไว้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็สามารถที่จะเสนอให้ทางกระทรวงอนุมัติให้เราเป็นผู้ลงนามได้เลยซึ่งในกรณีของ
ลงนามได้
ตุรกีอันนี้เนี่ยเราก็มีแผนแม่บทลงนามร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีของกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เมื่อเอกสารนี้ผ่านกระบวนการศึกษาจากทางด้านฝ่ายกฎหมายต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเห็นชอบร่วมกัน
ค่ะ
ก็น่าจะนำเสนอท่าน รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเพื่อขออนุมัติให้ท่านอธิบดีเป็นผู้ลงนามได้เลย
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอาจจะมีการดำเนินงานในไตรมาสที่2ของปี 2565 เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมติดตามพัฒนาการการทำงานของเรานะคะว่าการลงนามนี้จะลงนามเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อไป
ค่ะ
นอกจาก อิสราเอล
ค่ะ
TICA
ค่ะ
ยังมีอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ถ้าจะมีจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกอะค่ะน้องยุค่ะเราก็เนื้อหอมมากนะคะก็จะมีหลายๆคนตรงนี้ทุกตอนนี้นี่อยู่ระหว่างการ หารือในเรื่องของเอกสาร
หารือ
MOU ทั้งนั้นเลย
โอ้
ซึ่งถ้าเกิดมาเป็นการตกลงกันได้มันก็จะเป็นไปตามรอบที่ใครเสร็จก่อนก็ต้องอาจจะต้องมีการลงนามก่อนทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะ
ต่างประเทศค่ะ พูดโดยรวมแล้วก็คือในปี 2565 นี้ การก้าวเดินของ TICA ก็ยังมีการขยับไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือพอท้ายปีเนี่ยเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่เลยมีงานใหญ่เลยก็คือ
ใช่
GSSD Expo นะคะ
Expo ใช่
ก็ติดตาม TICA พัฒนาทั่วโลกในตอนต่อไปนะคะว่า
ค่ะ
อีเวนต์นี้จะเป็นยังไง Expo นี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็เอ๊ะ TICA มีบทบาทอะไรยังไงบ้างนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๋วมากๆเลยที่มาสรุปการทำงานของปีของ 2564 ให้เราฟังแล้วก็ปี
ค่ะ
2565 จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังไงแล้วเนี่ยอาจจะต้องเชิญมาคุยเรื่อง Expo กันอีกรอบนึง
อ๋อได้ยินดีค่ะน้องเยอะค่ะ
เนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๋วมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะยุค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
อรุณีหาแอมค่ะ
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ